กินขนมอะไรอ่ะ
อืม
ขนมนี่
อร่อย
ผม
ครับ
ไหม
จะขโมยขนมเขา
ไม่
เอา
ไม่ไม่
เอา
พูดดีๆเลยทำทำ YouTube
ผมจะซื้อขนมคุณ
เอาเอารับอะไรดีครับตอน
ทำ YouTube ขนมอะไรอะน้องกินขนมอะไร
ขนมลุงศพ
มันมีมีเอ๊ะโชว์หน่อยเป็นรูปอะไรมั่ง
เอาอะไรดีครับ
เป็น
นี่ดุกตาแล้วก็เจ้านี่นะครับเหมือนกับเจอ
ผีฟักทองแล้วก็
ปักทองกระดูก
เออไม่ใช่นี่มันเป็น
มันกินได้เหรอเนี่ยหรือว่าเป็นของเล่น
นี่เป็นกินได้
อ๋อเป็น
อะไร
จะเอารับอะไรดีครับเมื่อ
ช็อกโกแลต
ในโลงศพนี่มือเอามือนะครับมือ
กี้ รับอะไรดี อ่ามือคือ
ไปเอาลูกตา
เอาแกะแกะมาโชว์หน่อยอ๋อเป็นช็อกโกแลต
อ่าลูกตาครับ
โอ้ ผมมีลูกตาดวงใหญ่
มาชิมกัน
แม่ ถ่ายผมหน่อยถ่ายผมหน่อย
อ่า
เบอ
แล้วก็นี่ เฮ้ยหวัดดี เจ้าลูกกระตาเดือก
อืม
อ๋อเป็นช็อกโกแลตโชว์หน่อย
ช็อกโกแลต อ่ะชิมดู
อืม
เอาเลยเอาน้องชิมโชว์เลย
ชิมดู
ผมกินไปแล้วอร่อย
ชิมโชว์
อร่อยอืม
อร่อยสมความล่ำลือ
ว้าว ชีสติดมืออ่ะ